สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดิมครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเจ้าตัว Commuter ก็คือ Toyota Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบแปด ทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ ผมจะ ทำเป็นลักษณะคลิปคือให้เพื่อนๆดูกทนะครับ แล้วก็ดูเลขไมล์จากคันนี้นะ คันนี้เนี่ยออ่าง สี่สี่สามสี่ จนถึงคันสุดท้ายนู้นนะครับ ซึ่งล็อตนี้เข้ามาใหม่นั่นเพื่อนนะ ชอบคันไหนแคปหน้ามาแล้วก็คุยราคากันมาได้เลยนะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ คันนี้นะ ออสี่สี่สามสี่ ผมจะให้ดูสำเนาคันแรกแล้วคันต่อไปก็คือไม่ได้ดูแล้ว เพราะว่าอยากให้ดูเลขไมล์กุญแจนะครับ ดูเลขไมล์ครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรที่ใช้ไปเกียร์ธรรมดา ภายในแบบนี้นะเพื่อน เป็นสามแถวหลังนะ สามแถวหลังนะ อ่ะ ปีครับ ดูเลยปีสิบแปด เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ลำดับที่หนึ่งอ่ะ คันต่อไปเลยครับทีนี้ ดูดีนะครับ คลิปนี้ผมจะทำให้เพื่อนๆ ได้ดูว่าคันไหนที่ถูกโฉลกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะ คันต่อไปครับ ออสี่หกสี่สาม ดูเลขไมล์นะครับ ถ้าชอบคันไหนก็แคปหน้ามาหน้ามานะครับเพื่อน โอ้โห คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้า กิโลที่ใช้ไป คันนี้ได้กุญแจสองดอกนะครับ เกียร์ธรรมดา ไปคันที่ สามต่อไป คันนี้ครับ ออสี่ห้าห้าหนึ่ง ผมบอกเลยว่ารถสวยทุกคันนะ ไปดูเลขไมล์คันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบแปด กิโลเมตรที่ใช้ไป กุญแจน่าจะมีสองดอกเพื่อนนะอ่ะ ไป คันต่อไปครับ ออสี่สี่ศูนย์ อสี่สี่ศูนย์ เพื่อนๆ หลายท่านบอกว่าให้รีวิวรถตู้ให้หน่อยเลขไมล์เท่าไหร่อ่ะ มาแล้วครับนี่กุญแจหนึ่งดอก คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสี่สิบสาม กิโลเมตรที่ใช้ไป เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล เอาละครับ ไปคันต่อไปเพื่อนๆครับฮอนฮุกออ่าง หกแปดศูนย์หนึ่ง นะ นี่ ดูเอานั้นเพื่อนนะครับ โลโก้บางทีผมติดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดน นะครับ โอเค กุญแจหนึ่งดอกคันนี้ ขอดูเลขไมล์ โหห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรที่ใช้ไป นี่ สวยๆทุกคันนั่นเพื่อนผมบอกเลย เกียร์ธรรมดา ไป คันต่อมาครับจะเป็นฮอนกฮูกออ่างสามศูนย์ สี่สามนั่นเพื่อนนะอ่าไป ไปดูเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่นะเห็นไหมครับคันนี้เลขไมล์ที่สองแสนสองหนึ่งหมื่น เจ็ดร้อย สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรที่ใช้ไปอ่าคันนี้เลขเห็นไหม มันจะมีคล้ากันมาครับเลขไมล์เยอะก็มีแล้ว ใครอยากได้เลขไมล์น้อยๆเนี่ยครับในคลิปนี้เลยมาเลือกเอาคันต่อไปออ่างสบฤษีสี่สองสี่ครับเพื่อนๆมาดูเลขไมล์ครับ ถูกชะตาคันไหนแจ้งผมมาได้เลยนะครับแคปหน้าแล้วก็โทรมาได้เลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่สามหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรที่ใช้ไป วู้ สุดยอดเกียร์ธรรมดา ต่อไปครับ คันต่อไปจะเป็นกทฮอนฮกออ่างหกแปดศูนย์สี่ ไปดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ ว้าว เพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ดูดีๆนะครับ ถ้าเห็นวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากได้รถตู้นะครับ Commuter ไปทำมาหากินกันอ่ะคันต่อไปฮอนฮกออ่างหกเจ็ดเก้าเก้าครับมาดูเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่กิโลเมตรที่ใช้ไปโอ้ สวยสวย ไป คันต่อไปเพื่อนๆครับ นี่เลยออ่างเรือหกพันโอ้โหหกพันหกร้อยหรือหกหกศูนย์ศูนย์นั่นเองนะครับเพื่อนมาดูเลขไมล์ครับ โอ้โห คันนี้เลขไมล์สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ แคปหน้ามาเลยนะครับอย่าลืมนะครับรถไปไวนะฮะ รถที่นี่เราขายเร็วนะครับก่อนที่จะเข้าลานประมูลเพื่อนๆมาซื้อเลยโอเคคันต่อไปครับฮอนฮุกออ่างสี่เจ็ดศูนย์หกครับ สี่เจ็ดศูนย์หกนั้นเพื่อนนะ มาดูเลขไมล์ครับ อือหือ คันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยหนึ่งกิโลอ่าคันนี้นะครับเลขไมล์ แสนเจ็ดนะ เห็นไหมในนี้มันก็จะมี คละคละกันนะครับเพื่อน คันสีขาวนี้ฮอนฮุกออ่าง หกแปดแปดหนึ่งครับมาดูเลขไมล์กันฮะ โอ้ อ่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้ากิโลอ้าวคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ เอาละสิ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับในนี้มีด้วยอ่ะให้เลขมาอีกที หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้ากิโลเกียร์ออโต้ครับเอาละสิ สีขาวคันนี้ ผมรู้เลยว่าเพื่อนๆหาอยู่นะเกียร์ออโต้ แคปหน้ามาเพื่อนเดี๋ยวผมดูละเอียดให้ คันต่อมาครับเป็นออ่างสบริสีเก้าเก้าสองสองครับ เก้าเก้าสองสองนั่นเพื่อนนะ อู้รถสวยๆงั้นเลยล็อตนี้ มาครับเลขมาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ ว้าวกุญแจได้สองดอกครับคันนี้ สังเกตว่าเกียร์ธรรมดาจะวิ่งค่อนข้างน้อยเยอะนะฮะล็อตนี้เพื่อน ต่อไปครับเป็น พออ่างสบริสีแปดเก้าห้านะครับเพื่อนๆมาดูเลขไมล์ฮะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกร้อยเจ็ด กิโลนะเพื่อนนะคันนี้นะ เกียร์ธรรมดาโอเคกุญแจได้สองดอกนะคันนี้ สุดยอด คันต่อไปเป็นกทฮอนฮุกกไก่แปดสองแปดแปดครับ เลขทะเบียนสวยถูกใจคันไหนทักมานั่นเพื่อนนะแคปหน้ามาเลยนะครับ เอาละสิ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรที่ใช้ไปเป็นเกียร์ธรรมดา กุญแจสองดอกครับคันนี้ ไปครับ ออ่างรอเรือหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเกียร์ธรรมดา กุญแจสองดอกครับ ยาวเลยครับ ต่อไปคันออออ่างออ่างสี่ห้าศูนย์หนึ่งครับเพื่อนๆจะไปเร็วหน่อยนะเพราะว่า จะหมดเวลาผมแล้ว <laughs> อยู่กูดังโอเค คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนเกียร์ธรรมดาครับ Commuter ปีสิบแปดเกียร์ธรรมดา กุญแจหนึ่งดอกครับคันนี้ ยาวไปอีกครับ คันสีขาวสีขาวฮอนฮุกออ่างหกเก้าศูนย์สองครับเพื่อนหกเก้าศูนย์สองสีขาวนะ สีขาวนะดูซิว่าคันนี้เกียร์อะไร กุญแจสองดอกไหมกุญแจดอกเดียวครับ เลขไมล์อ้าวคันนี้แบตหมดครับเพื่อนผมว่าเลขไมล์น่าจะอยู่หลักแสนแหละและที่สำคัญคือมันเป็นเกียร์ออโต้ครับเพื่อน เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เอากุญแจได้สองชุดครับนี่ชุดหนึ่งอยู่นี่ โอเค สีขาว ยาวต่อครับออ่างไอฮอนฮุกออ่างหกแปดศูนย์สาม หกแปดศูนย์สามนั่นเพื่อนนะ มา มาดูกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสี่ กิโลครับเป็นเกียร์ธรรมดา โอเคกุญแจได้สองชุดนะเพื่อนกุญแจได้สองดอกครับ โอเค อ่าไป สี่คันสุดท้ายครับฮอฮุกออ่างสามศูนย์สามหก ดูซิเลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน ว้าวเกียร์ธรรมดานะครับ กุญแจน่าจะได้สองดอกนะ โอเคคันต่อมาครับเป็นสีขาวนะเพื่อนนะเป็นฮอนฮุกออ่างหกแปดเจ็ดสอง หกแปดเจ็ดสองมาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ อ้าวเกียร์ออโต้ครับแบตหมดครับคันนี้เช่นกันนะเพื่อนครับ อ่ะถูกชะตาคันไหน ทักมาได้ครับสีขาวเอาง่ายๆว่าสีขาวตอนนี้คือเป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ สีบรอนซ์เงินจะเป็นเกียร์ธรรมดาอ่ะคันสองคันสุดท้ายครับ คันนี้ฮอนฮุกออ่างสี่เก้าหนึ่งสามครับเพื่อน สี่เก้าหนึ่งสาม มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสาม กิโลเกียร์ธรรมดา กุญแจหนึ่งดอก นี่แหละครับ ผมพาเพื่อนๆดูแบบให้หมดเปลือกเลยวันนี้ฮอนฮุกออ่างหกแปดศูนย์สองสีบรอนซ์เงินอ่ามาดูว่าเลขไมล์เท่าไหร่ อย่าเพิ่งเวียนหัวผมนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเกียร์ธรรมดากุญแจได้สองชุดครับ โอเค ไล่มานี้จะเกือบจะยี่สิบคันแล้วที่เพื่อน ที่ให้เพื่อนชมมานี่โอเคครับนี่คือในส่วนของรถตู้ Commuter ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เอาง่ายๆว่า สีบรอนซ์เงินจะเป็นเกียร์ธรรมดาสีขาวจะเป็นเกียร์ออโต้ซึ่ง ซึ่งเราไล่กันมามีอยู่สามคันเกียร์ออโต้นะเพื่อนนะใครสนใจก็ทักผมมาแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ ใครอยากได้นะครับเพื่อนก็แนะนำเลยโทรมานะครับหรือว่าทักไลน์ ไอ ดี เดี๋ยวด้านล่างวิดีโอชุดนี้ผมจะใส่ไว้ให้นะครับก็รีบโทรมาอยากได้คันไหนชะตาคันไหนนะครับแคปหน้า ในส่วนของป้ายทะเบียนและหน้ารถมาเดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามไปแล้วสวัสดีครับ